มาวินมันไปไหนเนี่ย
จ้าเอ๋ แอบมานั่งรอไงเพราะวันนี้ค่ะในช่วงแต่งตัวมากิน สวยขนาดนี้นะคะมาวิ
ชุดบ้าบ่ายยาหยาค่ะ
นกับพี่ไก่นะคะในชุดบ้าบ่ายยะหยานะคะอยู่ที่เมืองภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้
มา
เราต้องมากินของหวาน
เราจะกินของหวาน
ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่หน้าร้านเทียนเถียนค่ะ
เทียนเทียน ดูสิ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 8 9 10 11ต้นนับไม่ถ้วน
เยอะมาก เยอะมาก นับไม่ถ้วน และที่นี่นะคะยังมีโอ
มันเป็นอาหารที่ ของหวานของภูเก็ตใช่ไหมคะ
ของหวาน ใช่มีโอเอ๋ด้วยที่แบบ
มีโอเอ๋วด้วยใช่ไหม
ดังๆ แล้วก็ยังมีพุดดิ้งมะพร้าวแต่ต้องบอกก่อนที่ร้านเถียนเถียนนะคะ ยังมีอีกร้านหนึ่ง
ค่ะ ร้านอะไรคะ
ติดกันเลย ชื่อร้านมาดามลิ้นจี่ค่ะ เป็น
อ๋อที่เขาบอกว่าเป็นสตรีทฟู้ดเหรอ
ใช่
โอ้โหอะไรกันแค่นี้
สวัสดีครับพี่โกบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กบค่ะนี่
อันนี้สตรีทฟู้ดไง
สตรีทฟู้ด
มาดามลิ้นจี่แต่เมื่อกี้อ่ะ
นี่สตรีทฟู้ดเหรอคะ
ใช่ครับ
สตรีทฟู้ดของแท้เลย
แล้วเมื่อกี้ร้านเทียนเทียน
เถียนเถียน
ของหวาน
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้เรามากินของคาว
ใช่แต่ความแบบสัมพันธ์จากร้านเถียนเถียนกับร้านมาดามลิ้นจี่เป็นมายังไง
ของข้าวครับ
เป็นยังไงคะ
พี่
เป็นร้านในเครือญาติเดียวกันครับมาดามลิ้นจี่ก็เป็นชื่อของคุณแม่ครับ
อืม
ถามว่าสตรีทฟู้ดในแบบร้านมาดามลิ้นจี่เป็นยังไง
ใช่ เป็นยังไงบ้าง
ก็ของผมจะมีสตรีทฟู้ดที่แบบทานง่ายสไตล์ภูเก็ตนะครับก็เริ่มจากลูกชิ้นหมู
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เราจะมีน้ำจิ้มมะขามน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเป็นลูกชิ้นหมู
ค่ะ
อ่า
ปั้นสด
อื
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น
ม
ค่ะ
เมนูข้าวต้มซึ่งคนภูเก็ตอ่ะ ชอบกินมากตอนเย็นข้าวต้ม
นิยมเนาะ แล้วทางด้านนั้นล่ะครับพี่
ก็กระเพาะปลาผัดแห้งครับผม
อ๋อ
แล้วก็หัวไชโป๊ผัดไข่
หัวไชโป๊ผัดไข่
โอ้โห
ตัวนี้เป็นตัวหม้อไฟของเราครับ
อันนี้คือ
คือ
น่าทานม
เปิดได้เลยนะ
เปิดได้เลย
าก นี่ พี่ไก่
หม้อต้มปูครับผม
ปู
ปู
พี่ไก่พี่กบโชว์นิดนึง
ปูเป็นตัวอย่างนี้เลยครับปูม้าเป็นตัวแบบนี้เลยครับ
นี่คุณมาดู
วาย
แล้วก็ใส่ไข่เค็มด้วยนะครับ
ต้องชิมแต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนนะคะ
ค่ะ
ร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนพี่กบ
ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ร้านตั้งอยู่ตรงถนนพังงานะครับบ้านเลขที่2/13นะครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่
เบอร์โทรศัพท์
เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง
โมงคะ
4 ทุ่มครับทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดครับเบอร์โทร098ครับ856
อืม
6656นะครับ
เอาไหม
เอาเลยไหม
เอาเลยไหมครับ
มา
มันต้องลองเลย
อืม
ละมุนมาก
ความหวานของข้าวความเค็ม
ปู
มันลงตัวพอดีเลยอ่ะ
ปูแล้วมีกลิ่นของปูออกมาพี่
ของปูหอม
มันมีน้ำของปูออกมาทำให้ข้าวต้มยิ่งแบบดูพรีเมียมขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ ขอบอกอร่อยค่ะ
คืออร่อยในแบบของแบบ
อร่อยในแบบของข้าวต้มปู
ของมันเลยอ่ะจริงจริง
ซึ่งไม่เคยรับทานค่ะ ที่นี่ที่แรกและที่เดียวด้วยนะคะ
จริง
ขออนุญาตตักหมูแดงให้เลยนะครับ
นี่พี่ฉ่ำมากพี่ไก่ก่อนได้เลยค่ะ
ได้ครับ ได้ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะอาคนละชิ้น
ฉ่ำมาก นี่ค่ะ ใช่เลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช้ส่วนไหนของหมูครับ
สันคอหมูครับ
สันคอเลย
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นหมูที่ไม่แห้ง
ค่ะ
ครับ
มันมีความฉ่ำ
ไม่กระด้างเลยสักนิดเลย
ของความเป็นหมู
จริงเปิดมาแค่2เมนูนี้ก็ หัวใจพองโตแล้วมาเที่ยวภูเก็ต
พองโตแล้วมาภูเก็ตแล้วแบบ
มาภูเก็ตครั้งนี้ถึงอีกแล้วอ่ะ
ถึงอีกละ
สไตล์ใช่
ลดราคาน่ารักด้วยนะครับ
เลยค่ะ
เอาราคาน่ารักเลยพี่
ครับราคา
ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับพี่
โห80
80 บาทเข้ามานี้ได้แล้วโอ้โห
ได้ครับ
ได้เมนูแล้วว่ะ
โอ้
จริงครับ
หลักสิบคุณผู้ชม
หลักสิบนะคะสามารถทานได้แล้ว
ใช่ครับ
ใช่มาที่ลูกชิ้นดีกว่าไหมครับพี่
ลูกชิ้นได้ครับ
ลูกชิ้นปั้นเองด้วย
อันเองครับ
ทำเองเลยนะคะ
ใช่ครับ
เนื้อละเอียดมี
มี texture นะ
texture เนื้อละเอียดเรื่องหนึบหนึบหนึบ
ครับ
ในความเป็นลูกชิ้น น้ำจิ้ม รสจัดจ้านค่ะเข้ากันได้ดีมากมาก
ใช่ ใช่ค่ะมาเมนูต่อไปดีกว่า
แนะนำหัวไชโป๊
หัวไชโป๊ครับ กรอบ หอม
ใช่
ความ มันไม่หวานแล้วก็ไม่เค็มจนจัดจ้านจนเกินไปมันละมุน
ใช่ แล้วมีไข่อีกเนาะ
ปลายของข้าวต้มมันพอดี
มีไข่มาเคลือบอีกเหรอพี่มันแบบมันอร่อยเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มาเมนูนี้บ้างดีกว่านี่อยากกินอันนี้มากพี่ไก่
ใช่เผือก
มันดูแซ่บมาก
ขอซดน้ำหน่อยได้ไหมคะ
มันเหมาะกับเรามากนี่
ลองเลยครับพี่ ตามสไตล์ของที่ร้านคือต้องแซ่บไว้ก่อน
แซ่บจริง
แซ่บเลย
จี๊ดจ๊าดจริงๆรสจัดจ้าน
แล้วนัวมากนัวมาก
อร่อย
อร่อยมาก
มา
พี่ไก่
โอ้ย
ของหวานมาแล้ว
โอ้โหวันนี้คือจากร้านเถียนเถียนนะคะนี่ค่ะโอเอ๋ค่ะนี่
โอเอ๋ครับ
โอเอ๋วลิ้นจี่น้ำผึ้งมะนาวครับ
โอเอ๋ลิ้นจี่น้ำผึ้งมะนาวนะคะมาที่ร้านนะคะนี่ทานของคาวแล้วก็ของหวานได้เลยอันนี้อะไรครับพี่กบขา
อันนี้
นี่
พุดดิ้งมะพร้าวเผาครับ
โอ้โห
โอ้โห มา
จัดแต่งสวยมากเลยนะคะเนี่ยขอบคุณครับพี่
ของคุณ
เมนูนี้สำหรับหน้าร้อนคือกินแล้วตื่นสดชื่นและใส
ชื่น
โอเอ๋วนี่มันเป็นพืชอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
โอเอ๋วทำจาก ลูกมะเดื่อครับมันเป็นผุยผุย
อร่อยมากพี่ไก่ เอาจริงๆหนูมาภูเก็ตหลายรอบแล้วเป็นโอเอ๋วที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา
โอ้
จริง
เพราะ
ครับ
ขอบอกเลยอร่อยจริง
ว่าที่มันอร่อยมันมีความ
มันมีความหนึบความหอมของลิ้นจี่แล้วก็น้ำผึ้งมะนาว
แล้วน้ำผึ้งมะนาวพี่ทำดีมาก
พอดีใช่ไหมครับ
มันเลยเข้ากันปกติเราจะทานแต่กับน้ำแดงอย่างเงี้ยไงคะ
ใช่
นึกออกไหมครับต้องลองเลยเมนูนี้ตบมือเลยอ่ะ พุดดิ้งก็เลิศอ่ะดูลองดูขอสักคำหนึ่งไม่ได้แล้วไหนๆมาร้านนี้นะคะ
พุดดิ้งใช้น้ำมะพร้าวเผาเป็นส่วนประกอบเลยครับมันจะมีความหอมมะพร้าวเผานัว
ผู้ดีมาก
มันหอมมะพร้าวแล้วก็มีความกลมกล่อมมันไม่หวานมาก
อร่อยขนาดนี้นะคะเราต้องมอบป้ายการันตีพร้อมกับลายเซ็นพี่ไก่วรายุฑสดๆกันตรงนี้เลยค่ะ
ให้ตรงนี้เลยค่ะ
เพื่อเป็นการการันตีนะคะว่าร้านเถียนเถียนและร้านมาดามลิ้นจี่อร่อยจนเราต้องยกนิ้วนะคะเราขอมอบป้ายการันตีความอร่อยนะคะจากรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ด